เอาคนเดียวก่อนแล้วร้องก่อนร้องก่อนร้องเพราะ
รถ ซื้อแกงมันจะแรงได้ไงมันก็จะแรงมันก็จะเลี้ยว รถซื้อแกงมันจะแรงได้ไงมันก็จะแรง
ขวาขวา
มันก็จะแร
โอ้อ้าวหนึ่งคนไปแล้วเอาคนที่สองเอาเราซื้อแกงต่อดิ
ง
เอาเร็ว
อยากล้างตาร้องแฮม
เอาเอาร้องดิ
รถซื้อแกงมันจะแรงได้ไงมันก็จะแรง
ไม่เคยเห็นรถเราฮะยิ้มใหญ่ รถคันเดียวในประเทศไทยอะ
ซื้อแกงจะจะไล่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 รถแกงรถซื้อแกง
เฮ้ยไม่เคยฟังเพลงอย่างนี้มาก่อนเลยว่ะเราซื้อแกงเนี่ยมันเหมือนได้ยินที่ไหนสักที่นะ
รถซื้อแกงจะแรงได้ไงมันก็จะแรงมันก็จะแรง
เอ้ย มันแรงจริงๆนะเนี่ย แต่ว่าเคยฟังอยู่นะแต่ป้าร้องไม่ถูกสักทีหนึ่งอะไรเนี่ยรถซื้อแกงแล้วก็มันแรงๆมากๆอย่างเงี้ยแต่พอได้ฟังน้องเทมร้องนะเอออยากฟังอีกว่ะ
รถซื้อแกงมันจะแรงได้ไงมันก็จะไหลหลดหลดชกตา มันก็ยาวชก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 มันก็ยกทอมันก็ก็แม่ ยน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพราะว่าลุงต้นชอบนะเนี่ยนั่งยิ้มเลย อยากฟังอีกนะลุงต้นอ่ะไหน
รถ ซื้อแกงมันจะลายได้ไงมันก็จะแรงก็จะแรง
จริงๆมันต้องยาวกว่านี้ใช่ไหม นี่มันสั้นไปนะ
ยาวกว่านี้ตู้แกงจะลายได้ไงมันก็ยกทอมันก็เร็ว แล้วก็แล้วยกทอทอแล้วก็ตกลุกยกทอทอแล้วก็น้ำมันหมดหมดแล้วก็บินบินไปไปมันก็จะแรง ถึงตะวันแล้วก็แรงแรง
เฮ้ยลุงต้นชอบตอนนี้
หัวเนี่ย
อมยิ้ม เฮ้ยทำไมลุงต้น
ปวดหัวเนี่ย
ทำไมลุงต้นกับน้องเทม
พอก่อนได้ไหมเนี่ย
ลุงลุงต้นกับน้องเทมไม่หน้าตาเหมือนกันแล้ววะฮะ
หูอื้อหมดแล้ว
อ้าวทำไมมันหน้าตาเหมือนแล้ว
พักหูแป๊บนึงพักหูตรงนี้
อะ ปักหูเหรอ
เออ
อยากจะฟังเพลงอื่นแล้วไหม มีเพลงอื่นอีกไหมน้องเทม
มี
อ่าไหนร้องเพลงอื่นดิ
ร้องเพลงชาติให้ลุงต้นฟังที่ลุงต้นไม่เคยฟังเพลงชาติ
เออ
ร้องได้เปล่า
ไม่ได้
อ่าลองร้องดิ
ทำไมร้องไม่ได้
ประเท ศไทยรวมกันนะชาติไทย
อ้าว
ประเทศไทย
ร้องมั่วแล้วเนี่ย
สุขสวงประเท
ตายแล้ว
ศรวมกันนะ
เด็กไทยปะเนี่ยฮะ ร้องเพลงชาติแล้วผิดเลยเนี่ย
ประเทศไทย
ฟังก่อนฟังก่อน
ฮะ
อ่าร้องให้จบนะ
รวมกันนะ
อุ้ยอุ้ยดีดี
ตำรวจจับเลยเนี่ยได้ยินเนี่ย
สไปเดอร์แมน
ฮะ
น ประเทศประไทยล้วนยนา
เออ
ประเทศประไทย ที่สุวร
ดีทุกส่วน
น ที่สุวรรณ ล้วนนา ประเทศประไทย ทุกสิ่งส่วน ประเทศประไทย ซุปเปอร์ฮี ซุปเปอร์ฮีโร่
ไม่เคารพอ่ะไม่เคารพบ้างอ่ะ
ซุปเปอร์ฮีโร
เอาโซ่ฮีโร่
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ประเทศประเทศประเทศทุกส่วน
ส่วน
ประเทศประไทย ล้วนนานประเทศในส่ว
นี่ก็ละ
น
นี่ก็ละ
นี่ สไปเดอร์แม
เขิมใจมากเลยได้ยินเพลงชาตินี้แล้วอ่ะ
น เอ
เอ้ยพอได้อยู่ได้อยู่
สไปเดอร์แม
เออ
น
โดนจับก่อนเลย
สไป เดอร์ ประเทศไทย
อันนี้ก็คือเพลงเขาของพ่อเหมือนกัน
ล้วนนาน รวมประเทศ ไทยที่ส่วน
พ่อไม่เห็น
อ้าวยังไม่ถึงชัยโยเลยอ่ะ
ใช้โยบ้างไหม
ยังไม่ถึงชัยโยเลยถ้าชัย
ไม่หลับลำอยู่อะ
ชัยโย ชัยโย
เออ
ประเทศประไทยล้วนนานไอ้มีประเทศไอ้มีประไทยไอ้มีเรือ ไม่มีทาง ไม่มีอะไรทุกที ประเทศประทุกส่วน ประเทศประไทย
ไม่เห็นเคารพเพลงชาติเลยร้องเพลงก็ไม่เห็นเคารพ
ล้วนนา ประเทศประไทย ล้วนนา
อ่ายังไม่ถึงชัยโยเลยนี่รอถึงว่าจบชัยโยยังไงเนี่ย
สไปเดอร์แม น ชัยโยชัยโยสไปเดอร์แมนสไปเลยสไปเดอร์แมน
พอแล้วสไปเดอร์แมนเดี๋ยวแมงมุมมา
อ้าวแล้วจะจบแล้วเหรอ
ประเทศประไทย ทุกสิ่งส่วนประเทศประไทย
หนูต้นไม่ได้ยินเลย
ล้วนนา ประเทศประไทย ไทยทุกส่วน ประเทศประไทย ทุกส่วนส่วนเข้าไปในลม ลมก็ตกดินประเทศประไทย ล้วนนา ประเทศยิ่งอารมณ์ประเท
จังหวะนี้ ต่อยิงกันลบอ่ะเด็กอืม
ศ ประเทศประยง
ท่อนฮุกท่อนฮุก
ยิงขเวนกัน
ยิงคอมเมนต์กัน
กัน เตรียมพร้อมเลย
เออ
ประเทศไทย
เออ
ทุกส่วนทุกส่วน ประเทศไทย ทุกส่วนประเทศ ทุกส่วนประเทศทุกไทย ประเทศไทย ส่วนประเทศ รวมยนาก็ไม่รู้
เอ้ยลุงลุงต้นไม่เคยฟังเพลง
มันก็เหลือได้ประเทศ
เพลงชาติที่แบบยาวขนาดนี้มาก่อนเลยนะเอาใหม่ดิร้องใหม่ดิ
ประเทศแล้วแล้วก็รวมกันญาติ กัน ประเทศ ที่ส่วน
ที่สวน
รวมยนาฏ
รวมจนา
ประเทศประไทย
ประเทศไทย
รวมยนาฏ
รวมจนา
ประเทศประไทย ทุกส่วนส่วน ประเทศทุกส่ว
ไม่เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
น
ไปดูลิงเหรอ
อะ
ผมไม่ได้ไปดูลิงเหรอ
วันนี้ลิงน่าจะไม่มีแล้วลิงน่าจะขึ้นเล้าหมดแล้วลิงน่าจะขึ้นป่าหมดแล้ว
ไปอ่ะ
เอ๊ะ อ้าวจบแล้วเหรอ
ได้
โอเคจบแล้วโอเคทุกคนเพลง
เพลงเพลงเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วนะโอเค
เหนื่อยหรือคนเหนื่อย
เพลงเหนื่อยใช่ไหม
เพลง